สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเวียดนาม สื่อเวียดนามเสนอข่าวหลังจากที่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการ AFF Suzuki Cup 2020 ได้สำเร็จ ก็มีการสร้างสถิติใหม่ขึ้นอย่างมากมาย เช่นทีมชาติไทยคว้าแชมป์มากที่สุด 6 สมัย และธีรศิลป์แดงดาคว้าดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาล 19 ประตู แต่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือ ชนาธิป สรงกระสินธ์คว้า MPV Award มากที่สุด 3 สมัย จากเพจเวียดนามเอ็กเพรสก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ เมื่อดูจากการเล่นของชนาธิปในทัวร์นาเมนต์นี้ ไม่มีนักฟุตบอลเวียดนามคนไหนที่เล่นได้ถึงระดับเขา แต่เขาจะเหมาะสมกับตำแหน่ง MPV ในทัวร์นาเมนต์นี้หรือไม่ฉันไม่รู้ รู้เพียงแต่ว่าทีมชาติเวียดนามยังไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ และพวกเราก็ยังคงอยู่ใต้ร่มเงาของพวกเขา คอมเมนต์ต่อไปครับสำหรับชนาธิปเขาเป็นผู้เล่นที่มีระดับอันนี้ไม่มีข้อโต้แย้ง แต่ทัวร์นาเมนต์นี้เขาได้ลงเล่นเพียง 5 เกมเท่านั้น และมีถึง 2 เกมที่เขาไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ฉันว่าวิธานผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ของทีมชาติอินโดนีเซีย เหมาะสมกว่าสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ รายการนี้เมื่อปี 2018 ชนาธิปไม่สามารถมาเล่นให้กับทีมชาติไทยได้ ไม่อย่างนั้นรางวัลนี้ในปี 2018 ก็คงจะต้องเป็นของเขาอย่างแน่นอน เขาเป็นนักฟุตบอลระดับเจลีกคงไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเขา ตื่นได้แล้วแฟนบอลเวียดนาม อย่าแอนตี้อย่างไม่มีสาระ คอมเมนต์ต่อไปครับ มีนักฟุตบอลทีมชาติเวียดนามที่ดีกว่าชนาธิป อย่างเหงียนคองเฟือง เหงียนกวางไฮ เหงียนวันตวน และเหงียนเตียนลิน พวกเขาสมควรได้รับตำแหน่งนี้สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ แค่ชนาธิปเป็นนักฟุตบอลที่ได้เล่นในเจลีกเท่านั้น ก็ทำให้เขาได้รับตำแหน่งนี้แล้วหรือไม่เป็นธรรมสิ้นดี คอมเมนต์ต่อไปครับ ได้โปรดอย่าเปรียบเทียบเหงียนกวางไฮกับชนาธิป เพราะชนาธิปเล่นที่เจลีกมา 3 ปีและเป็นตัวจริงเสมอมา ทัวร์นาเมนต์นี้ชนาธิปทำทุกอย่างให้ง่ายและมีประสิทธิภาพ นั่นคือเหตุผลทั้งหมดของตำแหน่ง MPV คอมเมนต์ต่อไปครับ ชนาธิปคือผู้เล่นหมายเลขหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 3 ครั้งที่เข้าร่วมรายการอาเซียนครับ เขามีส่วนสำคัญในการพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ทั้ง 3 ครั้ง ระดับความเป็นมืออาชีพและความนิ่งของชนาธิปสุดยอดมาก เขาคือสุภาพบุรุษลูกหนัง ไม่มีนักฟุตบอลเวียดนามคนไหนเทียบได้ คือจะเอาวีลีกไปเทียบกับเจลีกก็คงไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ รางวัล MPV Award เหมาะสมแล้วกับชนาธิป ไม่มีใครดีกว่าเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ สูงเพียง 158 เซนติเมตร แต่เทคนิคเฉพาะตัวเก่ง ความเร็วสูง แท็กติกดี โดยเฉพาะความสามารถในการจบสกอร์ที่สมบูรณ์แบบ และในทีมชาติเวียดนามก็ไม่มีนักฟุตบอลคนไหนเทียบกับชนาธิปได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ชนาธิปเขามีสไตล์การเล่นบอลที่สวยงาม มีความกระตือรือร้น ไม่เคยตอบโต้เมื่อถูกฝ่ายตรงข้ามทำฟาวล์และเขายังทำหน้าที่ในบทบาทของกัปตันทีมได้ดีมาก ซึ่งแตกต่างจากเหงียนกวางไฮ กัปตันทีมชาติเวียดนามที่ไม่สามารถทำได้อย่างชนาธิป คอมเมนต์ต่อไปครับ ชนาธิปน่าจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาครองบอลและไปกับบอลได้ดี มีความเร็วและฉลาด เล่นฟุตบอลด้วยจินตนาการที่เป็นเลิศ มีกิริยาที่สุภาพ เคารพคู่ต่อสู้เพื่อนร่วมทีมและเพื่อนร่วมงาน สมควรแล้วที่ได้รับฉายาว่าเป็นเมสซี่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อไปครับ วอนแฟนบอลและสื่อมวลชนเวียดนาม ได้โปรดเลิกเอาเหงียนกวางไฮไปเปรียบเทียบกับชนาธิปเถอะ เพราะทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับผลงานที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ชนาธิปมีความสูงเพียง 158 เซนติเมตร แต่เขาสามารถทำให้กองหลังทีมชาติเวียดนามกลายเป็นรูปปั้นหินได้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเขา แค่นี้ก็เหมาะสมกับตำแหน่ง MPV แล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยและแฟนบอลชาวไทยทุกคนในความสำเร็จครั้งนี้ หลังจากที่ห่างหายจากความสำเร็จมาหลายปี พวกคุณมีผู้จัดการที่สวยงาม มีโค้ชที่เก่ง และมีนักฟุตบอลที่มีศักยภาพ โดยเฉพาะชนาธิปสมควรแล้วที่คุณได้ตำแหน่ง MPV คอมเมนต์ต่อไปครับ สวัสดีไทยแลนด์คุณสมควรได้แชมป์ในทัวร์นาเมนต์นี้ และสวัสดีชนาธิปคุณก็สมควรได้ตำแหน่ง MPV ในทัวร์นาเมนต์นี้เช่นกัน เมสซี่ไทยเก่งจริงตัวเล็กแต่ความสามารถเกินตัว และด้วยบุคลิกหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้แฟนบอลเวียดนามอย่างฉันหลงรักคุณ คอมเมนต์ต่อไปครับ ขนาดเหงียนกวางไฮและเพื่อนร่วมทีมของเขายังไม่สามารถหยุดคุณได้ ประตูที่2ที่คุณยิงทีมชาติเวียดนาม มันชัดเจนว่าไม่มีนักฟุตบอลเวียดนามคนไหนเทียบกับคุณได้ชนาธิป คอมเมนต์ต่อไปครับ ผมไม่เห็นว่าทีมชาติไทยจะดีหรือเก่งกว่าทีมชาติเวียดนาม ฟุตบอลมันก็มีแพ้บ้างชนะบ้างเป็นเรื่องปกติ มีหลายปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดผลการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ชนาธิปสมควรได้รับตำแหน่งนี้ทั้ง 3 สมัย เพราะถ้าไม่มีชนาธิปทีมชาติไทยก็คงไม่ได้สัมผัสถ้วยนี้ ฉันยอมรับคุณคนเดียวชนาธิปนอกนั้นคนอื่นไม่เกี่ยว คอมเมนต์ต่อไปครับ ชนาธิปเหมาะสมกับตำแหน่ง MPV มาก นอกจากมีลีลาการเล่นที่ตึงตาตึงใจแล้ว เขายังเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนอีกด้วย ไม่เหมือนนักฟุตบอลทีมชาติไทยบางคน ไม่อยากเอ่ยชื่อว่าเป็นธีราทรนักฟุตบอลเวียดนามและทุกชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ควรเรียนรู้จากชนาธิป คอมเมนต์ต่อไปครับ ชนาธิปกับเหงียนกวางไฮต่างกันตรงที่อยู่ในสนาม ชนาธิปจะต้องโดนฝ่ายตรงข้ามเข้าประกบ 2-3 คน แต่เหงียนกวางไฮไม่มีฝ่ายตรงข้ามเข้าประกบ ปล่อยให้วิ่งให้เล่นได้ตามสบาย ก็ลองคิดดูเอาแล้วกันว่าใครจะสำคัญกว่ากัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ความสำเร็จของทีมชาติไทยในครั้งนี้ ต้องยกเครดิตให้คุณแป้งมหาเศรษฐีสาวที่มีหัวใจเป็นลูกฟุตบอล เธอมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในครั้งนี้ จากนั้นก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ใช่ คุณแป้งเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในปีนี้ เธอมีแนวคิดและวิสัยทัศน์ในการทำฟุตบอลได้อย่างชัดเจน คอมเมนต์ต่อไปครับ ชนาธิปสร้างความแตกต่างจากนักฟุตบอลทุกคนในทัวร์นาเมนต์นี้ ดังนั้นรางวัลนี้เขาจึงสมควรได้รับมัน ความสามารถระดับเจลีกกับการมาเล่นระดับอาเซียน มันจึงเปรียบเสมือนครูและนักเรียนสอบแข่งขันกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ยินดีด้วยชนาธิปคุณเก่งจริงยอมรับ คุณมีความกระตือรือร้นและควบคุมสถานการณ์ของทีมได้ดี อีกทั้งคุณยังมีจิตวิญญาณของความเป็นนักสู้ด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ ทีมชาติไทยยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และชนาธิปก็ยังคงมีระดับที่แตกต่างจากนักฟุตบอลคนอื่น ส่วนเหงียนกวางไฮก็กำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ถ้ามีโอกาสได้เล่นในทัวร์นาเมนต์ระดับสูง เขาอาจจะสามารถขึ้นไปเทียบกับชนาธิปได้ แต่ตอนนี้คงเทียบไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับสำหรับชนาธิปฉันไม่มีข้อโต้แย้งอะไรทั้งสิ้น เพราะเขาเล่นฟุตบอลในระดับที่สูงกว่าอาเซียนไปแล้ว ส่วนนักฟุตบอลทีมชาติไทยคนอื่น ก็เทียบเท่ากับนักฟุตบอลทีมชาติเวียดนาม มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ อย่าโกรธกันนะแฟนบอลชาวเวียดนาม ถ้าฉันจะพูดความจริง เหงียนกวางไฮควรเรียนรู้และศึกษาจากชนาธิปไม่ว่าจะเป็นในสนามหรือนอกสนาม เพราะชนาธิปเขาสมบูรณ์แบบมาก นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม ในความคิดเห็นทั้งหมดไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ